ทุกคนตอนนี้ตอนที่ 8 ก็เป็นตอนสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยรู้แล้วว่าพืชขยายพันธุ์ยังไงนะคะ สืบพันธุ์ยังไงนะคะ สร้างอาหารยังไงนะคะ คราวนี้เราต้องมารู้แล้วว่าพืชลำเลียงสิ่งต่างๆอย่างไร และพืชต้องการอะไรบ้างนะคะ เรามาดูอย่างแรกเลยว่าธาตุอาหารที่พืชต้องการในปริมาณมากนะคะ มีอยู่ 3 ชนิดค่ะ 1 ก็คือไนโตรเจน นะคะ ก็คือฟอสฟอรัส ตัว P นะคะ สัญลักษณ์ธาตุก็คือตัว P และสุดท้ายก็คือสิ่งที่พืชต้องการมากก็คือโพแทสเซียมนะคะ ตัว K นะคะ พืชต้องการ 3 สิ่งนี้ในปริมาณคือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม นี่คือธาตุ แต่ถ้าถามว่าพืชต้องการทั้งหมดกี่ชนิดก็คือ 17 ชนิด เยอะมากนะคะ ถ้าพืชขาดตัวใดตัวหนึ่งไปเนี่ย ลักษณะของพืชเนี่ยมันก็จะแสดงออกมาทางใบ ทางลำต้น ทางผลต่างๆนะคะ คราวนี้สิ่งที่จะทำให้พืชเนี่ยได้รับธาตุอาหารอย่างเพียงพอก็คือเรื่องของปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยอันที่หนึ่งคือปุ๋ยเคมี ต่อไปเราไปเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวใดๆนะคะ เราไปซื้อปุ๋ยเคมีนะคะ เขาเขียนตัวเลขไว้ 3 ตัวนะคะ 1 2 3 นะคะ ตัวที่ 1 หมายถึง N หมายถึงปริมาณของไนโตรเจน ตัวที่ 2 หมายถึง P ปริมาณของฟอสฟอรัส ตัวที่ 3 หมายถึง K ตัวปริมาณของโพแทสเซียมนะคะ ดังนั้นมันหมายความว่าไง การที่มันขีดตัวเลขแบบนี้ หมายความว่าในปุ๋ย 100 กิโลกรัมนะคะ มีไนโตรเจน 15 กิโลกรัม มีฟอสฟอรัส 15 กิโลกรัม และมีโพแทสเซียม 15 กิโลกรัม หรือ แล้วก็ที่เหลือคืออื่นๆ เห็นไหม อีก 55 กิโลกรัมเนี่ยคืออื่นๆนะคะ นี่คือลักษณะของปุ๋ยเคมี มันจะต้องมีอันนี้กำกับมาเสมอเนาะ ต่อไปอันที่ 2 คือปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ได้จากการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์นะ นอกจากช่วยเพิ่มธาตุอาหารแล้วเนาะ ยังช่วยบำรุงดินด้วยนะคะ ก็คือช่วยบำรุงลักษณะของดินให้มีลักษณะดีขึ้นเนาะ ถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีไปบ่อยๆเนี่ย ดินก็อาจจะแน่นอาจจะอะไรได้ แต่ถ้าใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปบ้างนะคะ ก็ช่วยปรับปรุงคุณภาพดินได้ด้วยเนาะ ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่น ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยพืชสดนะคะ นี่ก็คือลักษณะของปุ๋ยอินทรีย์ ถัดไปสุดท้ายนะคะ ก็คือปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยชีวภาพคือปุ๋ยที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ก็คือปุ๋ยที่ยังมีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตอยู่ เนาะ ก็คือจุลินทรีย์พวกนั้นก็จะไปช่วยตรึงไนโตรเจนในอากาศมาเป็นธาตุอาหารของพืชหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ ต่อมา หลังจากเราใส่ธาตุอาหารไปให้พืชแล้วนะคะ แน่นอนพืชต้องการสิ่งหนึ่งก็คือน้ำ นะคะ เราจะสามารถลำเลียงน้ำและธาตุอาหารได้ยังไงนะคะ พืชจะลำเลียงน้ำและธาตุอาหารผ่านท่อที่เรียกว่าไซเลม นะคะ โดยทิศทางในการลำเลียงคือจะลำเลียงจากรากขึ้นสู่ ยอดนะ ก็คือจากรากไป ลำต้นนะคะ ไป กิ่งไป ใบ อันนี้คือการลำเลียงน้ำและธาตุอาหาร เนาะ แต่ถ้าเป็นการลำเลียงอาหาร อาหารกับธาตุอาหารไม่เหมือนกัน อาหารหมายถึง น้ำตาล จากตอนที่แล้วเรารู้แล้วน้ำตาลเกิดขึ้นที่ไหนลูก น้ำตาลเกิดขึ้นที่ ใบ เกิดทำไมถึงเกิดขึ้นที่ใบ เกิดที่ใบจากกระบวนการที่เรียกว่าการสังเคราะห์ด้วยแสง นะคะ ดังนั้นการลำเลียงอาหาร เกิดขึ้นที่ใบ เนาะ เอาใหม่ การลำเลียงอาหารเนาะ อาหารในที่นี้หมายถึงน้ำตาล น้ำตาลเกิดขึ้นที่ใบจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง อาหารเหล่านี้จะถูกลำเลียงผ่านท่อที่เรียกว่าโฟลเอมนะคะ ครูลืมเขียนภาษาไทยให้ โฟลเอมและไซเลม น้ำและธาตุอาหารลำเลียงผ่านท่อที่เรียกว่าไซเลม ส่วนอาหาร อาหารในที่นี้คือน้ำตาล ลำเลียงผ่านท่อโฟลเอม ทิศทางการเลียงมันเกิดที่ใบ ดังนั้นต้องเริ่มจากใบแล้วไปยัง ส่วนอื่นๆนะคะ แล้วไปยังส่วนอื่นๆ ซึ่งน้ำเนี่ยลำเลียงจากรากขึ้นไป แน่นอนมันจะลำเลียงจากบน จากล่างขึ้นบนแบบนี้เสมอ แต่ใบไม้เนี่ยมันมีทั่วต้นเลยลูก ดังนั้นการลำเลียงของมันอาจจะบนบ้างล่างบ้างนะคะ สวนทางกันได้ นะคะ โอเคไหม แต่ที่สำคัญให้เราจำไว้ว่า น้ำและธาตุอาหาร เริ่มลำเลียงจากราก รากดูดขึ้นมา ผ่านท่อไซเลมไปยังส่วนต่างๆของต้นไม้ แต่ถ้าอาหาร ใบเป็นคนสร้างมา สร้างน้ำตาลมา จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง น้ำตาลพวกนี้จะถูกลำเลียงผ่านท่อที่เรียกว่าโฟลเอม ดังนั้นการลำเลียงต้องเริ่มที่ใบแล้วไปยังส่วนอื่นๆนะคะ จบกันแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีกับการสอบปลายภาคนะคะ มีความรู้นะคะไปสอบนะคะ ถ้า จำไม่ได้ก็ขอให้เดาถูกนะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ